สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพิบูลย์แซ่ตันนะครับผมเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมรุ่นแรกนะครับผมท่านผู้รู้ก็ได้จำแนกแยกพิมพ์ออกมาถึง7บล็อกพิมพ์นะครับผม ก็เหรียญที่นำมาเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพใช้แล้วก็เป็นเหรียญ บล็อกพิมพ์ ที่อยู่ ท้ายๆแล้วนะครับผมพูดง่ายๆว่าอยู่ในกลุ่มของประเภท เหรียญกลากนะครับผมเหรียญกลากนี่ก็คือเหรียญที่มีกลุ่ม ผดบนพื้นเหรียญนะครับผมภาษาที่นักเล่นนักสะสมกันเขาก็เรียกว่าเป็น ขี้กลากนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดในเหรียญที่ผมนำมาเหรียญนี้จะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ก็เหมือนกับที่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านได้บอกไว้นะครับผมเหรียญของหลวงพ่อพิบูลห้าเหลี่ยมนะครับผมก่อนอื่นก็ให้มองที่หน้าของหลวงปู่นะครับผมว่ามีความเหมือนหรือไม่เหมือนอย่างไรนะครับผมในพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับผมซึ่งเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับผมก็ลงไว้ทั้งเป็นภาพในโซเชียลต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือใน Google นะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะ search หาดูได้แหละครับผมหรือใน YouTube เองก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับผมก็นำความรู้มาแชร์ไว้ อยู่แล้วนะครับผมเหรียญที่ผมนำมานี่เป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพใช้นะครับผมแล้วก็ตามแบบที่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านเขาบอกไว้เลยนะฮะก็คือมองที่หน้าของหลวงปู่นะครับผมว่า เหมือน หลวงปู่ใน แบบพิมพ์ ในพิมพ์ห้าเหลี่ยมหรือเปล่านะครับผมเนี่ยแล้วก็มองดูนะครับผมแล้วก็ ที่หน้าของหลวงปู่เหรียญที่ผมนำมานะครับผมเนี่ยฮะ จะมีผดนะครับผมซึ่ง สภาพเหรียญนะครับผม สึกนะครับผมแต่ก็พอมองเห็นได้นะครับผมว่ามีผด ที่เขาเรียกว่ากลุ่มขี้กากนะครับผมที่ เคยขึ้นบริเวณ ที่อยู่ ซีกซ้ายมือเรานะครับผมแล้วก็นี่ฮะลามมาพาดบริเวณ หน้าของหลวงปู่นะครับผมในซีกนี้นะครับผมนี่เห็นเป็นเนื้อเกินนะครับผมเป็นผด แบบจางๆนะครับผมแสดงให้เห็น ว่าไม่ใช่บล็อกแรกๆนะครับผมจะเป็นบล็อกที่อยู่ ลองลงมานะครับผมคือมีกลุ่มขี้กากขึ้นในจุดต่างๆแต่เนื่องจากเหรียญมีสภาพใช้นะครับผมตำหนิ ที่ว่านี้ฮะที่เป็นกลุ่มผดบนพื้นเหรียญหรือ ขี้กากที่ ผู้รู้ท่านได้กำหนดศัพท์คำนี้ไว้นะครับผมว่ามันมีอยู่นะครับผมก็แสดงว่า ตรงนี้ไม่ใช่ บล็อกสายฝนเรียบนะครับผมที่อยู่ในบล็อกต้นๆนะ ครับผมแล้วก็มาดูรายละเอียด ต่างๆนะครับผมเห็นไหมฮะตรงนี้ก็ ถ้าเป็นบล็อกขี้กากต่างๆนะครับผม บริเวณ ซ้ายมือเรานะครับผมใต้ๆลงมาบริเวณข้างของไม้เท้านะครับผมจะมีกลุ่มขี้กากขึ้นบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็บริเวณแถวๆนี้นะครับผมแต่เหรียญก็เรียบไปแล้วนะครับ ถ้าเรามองอย่างเข้าข้างตัวเองหน่อยนะครับผมอาจจะบอกว่าเป็นเหรียญสายฝนเรียบหรือเป็นเหรียญที่อยู่ในบล็อกต้นๆนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่เข้าข้างตัวเองนะเห็นผดตรงนี้ก็รู้ได้เลยว่าเป็นบล็อกท้ายๆนะครับ แล้วก็พลิกมาด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลัง ที่เป็นรูปฝ่ามือฝ่าเท้าของหลวงปู่นะครับผมมาดูข้างเหรียญนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าเหรียญนี้จะอยู่ในสภาพ ที่ด้านหลังสึกแต่ว่าไม่มากนะครับผมนี่ฮะว่ามีกลุ่มขี้กากอะไรตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยฮะด้านข้างไม่มีกลุ่มขี้กากนะครับผม แล้วก็ บริเวณนิ้ว3นิ้วนะครับผมดูจะเป็นหลุบๆลงไปนะครับผมแล้วก็เป็นคล้ายๆกับรอยตะไบนะครับผมแต่ว่านี้ฝ่ามือจางลงไปแล้วนะครับ ทำให้ไม่สังเกต เห็นตำหนิที่ว่านี้ได้อย่างชัดเจนนะครับผม คือในพิมพ์ที่6กากหลังเรียบนะครับผมฝ่าบริเวณฝ่ามือด้านซ้ายของเรานะครับผมปลายนิ้ว3นิ้วเนี่ยครับผมจะหลุบๆลงไปแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับรอยตะไบแต่ว่าตัวนี้ เหรียญใช้สึกมากนะครับผมแล้วก็ กลุ่มขี้กากกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่อยู่บนตัวยันตัวทะที่อยู่ด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับผม ไม่มีนะครับผม ก็แสดงว่าหน้าที่จะอันนี้ผมสรุปความเอาเองว่าหน้าที่จะเป็นบล็อก กากหลังเรียบนะครับผมแล้วก็ ที่ ตัวทะหางของตัวทะนะครับผมจะมีติ่งแหลมขึ้นมานะครับผมเห็นไหมฮะ เนี่ย ในพิมพ์อื่นก็มีเหมือนกันแต่ว่าพิมพ์อื่นที่เป็นเหรียญในกลุ่มเหรียญกากนะครับผมจะมีกลุ่มขี้กากขึ้นเป็นจำนวนมากครับแล้วหางของตัวทะตัวนี้จะไม่ค่อยมีฮะติ่งตัวนี้จะไม่ค่อยมี แต่ตัวนี้ไม่มีกลุ่มขี้กากนะครับผมแล้วก็หางตัวนี้ขึ้น ชัดเจนดีนะครับผม อันนี้เป็น วิธีการดูแบบของผมนะครับผมอาจจะ พี่ๆหลายๆท่านอาจจะมีทัศนะที่แตกต่างออกไปนะครับผม นี่ฮะดูที่ มือด้านหลังไม่ค่อยมีขี้กากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็ คิดว่าเหรียญรุ่นนี้น่าที่จะเป็นเหรียญ ในพิมพ์ที่6นะครับผมก็คือกากหลังเรียบนะครับผม ท่านผู้รู้อย่างที่ผมได้พูดไว้แล้วในตอนต้นนะครับผมก็ได้จำแนกแยกพิมพ์ออกมาได้ถึง7บล็อกเหรียญนะครับผมก็คือ สายฝนเรียบสายฝนกลากนะครับผมแล้วก็มีสายฝนหอกแตกกากในมือกากนอกมือ แล้วก็ พิมพ์ที่ผมนำมานี่เป็นพิมพ์ที่6นะครับผมก็คือกากหลังเรียบนะครับผมแล้วก็พิมพ์ที่7จะเป็นฝ่ามือแตกนะครับผม เหรียญสภาพใช้ศึกนะครับผมต่อไปนี่ผมคิดว่า หาแทบจะไม่มีนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเจอนะครับผมเห็นว่าเป็นเหรียญที่แท้แล้วนะครับผมไม่ว่าในสภาพไหนนะครับก็ควรที่จะ เก็บเอาไว้นะครับผมเพราะว่า เป็น เหรียญที่ในปัจจุบันนี้เป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากนะครับผมเป็นเหรียญพุทธคุณดีเป็นเหรียญ ในอันดับต้นๆนะครับผมของ เมืองอุดรนะครับผมหรือจะอยู่ในภูมิภาคอีสานนี่ก็ว่าได้นะครับผมซึ่ง ความนิยมก็มีขึ้นโดยลำดับนะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็เอาโดยสังเขปนะครับผม ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ